สวัสดีค่ะ พันธุ์วรการนะคะ เวลาที่พันธุ์มีโอกาสได้ไปเจอแฟนๆเพลงเนี่ย แฟนๆเพลงก็จะทักพันธุ์ว่าหน้าดูเด็กเหมือนตอนเข้าวงการมาใหม่ๆเลย ซึ่งเราก็ดีใจนะคะ ทั้งๆที่เราเนี่ยเจอทั้งแสงสีบนเวที แล้วก็รวมไปถึงการนอนดึกแทบจะทุกวันเลย แต่ว่าผิวหน้าของเราก็ไม่โทรมเลยนะคะ เพราะว่าพันธุ์มีตัวช่วยดีๆมากๆที่จะมาแนะนำนะคะ ก็คือ ตัวนี้เลยค่ะ ฟาบีโอ ครีมนมผึ้งรกแกะจากออสเตรเลียค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพันใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ใช้มาสักพักแล้วด้วย ก็จะบอกว่ามีส่วนผสมที่เข้มข้นจากธรรมชาตินะคะ มี นมผึ้ง แล้วก็รกแกะจากออสเตรเลีย รวมไปถึง Q10 แล้วก็มีน้ำมันตับปลาฉลามด้วยค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยรวมความอ่อนเยาว์ไว้ในกระปุกนี้แล้ว ใครที่ตอนนี้กำลังเริ่มมีริ้วรอยหรือว่าจุดด่างดำนะ พันแนะนำตัวนี้เลย แล้วที่สำคัญนะคะ ทำให้หน้าเราเนี่ยชุ่มชื้น อิ่มน้ำ ดูหน้าเด็กด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ราคาเพียง 990 บาท ใช้ได้ 2 เดือน จะบอกว่าคุ้มมาก เพราะว่า 1 กระปุกเราสามารถใช้ได้ 2 เดือน เพราะจะให้ดูครีมนะคะ ว่ามีความเข้มข้นขนาดไหน นี่เลยค่ะ เป็นสีครีมอ่อนๆนะคะ สามารถใช้ได้ 2 เดือน จริงๆคือทาแค่นิดเดียวเนี่ยก็คือ ทั่วหน้าแล้ว ให้ดูความข้นของครีมนะคะ <laughs> คือครีมเขาข้นมาก คือว่าจะบอกว่าครีมตัวนี้นะคะ เทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะคะ เพราะว่าเขาผลิตจากออสเตรเลีย แล้วก็นำเข้าจากออสเตรเลียด้วย จะบอกว่าใครได้ไปนี่คือคุ้มค่ามาก ใครที่ขี้เกียจใช้อะไรเยอะๆ ตัวนี้ตอบโจทย์มากค่ะ เหมือนพันเลยที่พันชอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ